ฟ้าแล้วหนูชอบไก่ทอดมากกินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก ใช่ Maewhan กินเป็นกล่องเห็นไหม เมื่อกี้เต็มกล่องล้นกล่องเลยนะ แต่ตอนนี้น่ะ ยุบลงไปอยู่ตูดมันแล้วน่ะ <laughs> อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อร่อยหรือเปล่าไม่รู้ให้ Thank you so much my friend อาจจะเข้าใจและอาจจะไม่เข้าใจนะ Maewhan ก็แบบว่า บางทีบางคำ Maewhan ก็เข้าใจบางคำ Maewhan ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไก่ทอดเป็นอะไรที่กินได้ง่ายนะทุกคน เราขี่รถขับรถไปตามถนนเนี่ยก็จะมีไก่ทอดซะเป็นส่วนใหญ่ ไก่ทอดไก่ย่างซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่ามันจะกินได้ง่ายน่ะ กินข้าวเหนียวร้อนๆเหรอ What are you eating นะคะ วันนี้ from fish นะคะทุกคน เนี่ย from fish แล้วก็ chicken